อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี อยู่ช่องแม็ค คันเร่งจมนะครับ อ่ะวันนี้เรา จะพาไปลงทรายนะครับ ที่สระแก้วนะครับ เดี๋ยว เขาต้องก่อนลงเขานะเขาก็ต้องบึง เช็ครถเช็คเบรกก่อนนะครับ เพราะเขาก็แล่นมาไกลแล้ว แล่นมาประมาณ ร้อย ห้าสิบร้อยหกสิบโลแล้วนะครับ เราก็จะมา
ใบอนุญาตขับรถยังไม่ถูกยืนยัน
เพราะว่าเราต้องเช็ครถก่อนนะครับเช็ครถก่อน ลงเขานะครับ เขาเขาตรงนี้นะครับ มันมันไม่ได้ เขายาวเท่าไหร่นะครับที่เขาลง มันเขา เส้นทางมันสั่นอยู่ครับแต่มันอันตรายครับตรงนี้ เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็มันก็จะมี ที่แคบบ้างมีตรงที่กว้างบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเช็ครถเบิ้งนะครับ เช็ครถ เช็คเบรกเช็คยางอยู่ เคาะยางเคาะยางดู อ่ะเดี๋ยว ไปเบิ้งครับนะครับ ก็ มาเบิ้ง อ่า ตรงเช็คเบรกนะครับ เบิ้งยางเบิ้ง ล้อนะครับ ว่า เอ่อ อุบัติเหตุนะครับว่ามีพยาให้เกิดนะครับ เราก็ต้องอย่าประมาทนะครับ ถึงว่ายางเขาบดีเขาก็เออ ก็ ใส่ไปก่อนยุคนี้ ยุคนี้ยุค <laughs> ประหยัด <laughs> โอ้ยาง สุดยอดนะครับ เราต้องเบิ่ง ก็ ยางเส้นนี้ไม่ค่อยดี มันก็ไม่ค่อยรับน้ำหนักปานใดนะเส้น แต่ยางมันรับน้ำหนักเส้นนี้มากกว่า เหรียญทรายมันครับโอ้ทรายกระย่อยนะครับ อะไร บึง พวกเบรกพวกอะไรนะครับ มันคือห่อนวะห่อน เพราะว่าเขาเรียนมาไกลนะครับเขาก็ต้องเบิ่งยางนะเช็คยาง อันนี้ก็จะเป็นด่านนะครับ อ่าด่านเขาก็ตรวจเอ่อคน ข้ามจังหวัดนะครับ ด่านนี้ก็มีนานแล้วครับ ครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นด่านอ่า ตรวจคนแล้วก็ ตรวจสิ่งเสพติดนะครับ ตรงนี้ เขาก็มีนานแล้วนะครับหลายปีแล้ว เขาก็จะจอด ก็แกก็จอดเช็คยางเช็ค โน่นนี่นั่นอะไรอ่า เตรียมความพร้อมลงเขานะครับ เขาอย่าประมาทแค่นั้นแหละครับ ประมาทนี่ว่าได้นะครับ ถึงแก่ชีวิตนะครับ รถบรรทุกนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่เสีย ทรัพย์สินเสีย ชีวิตนะครับ ก็ ทำให้ ผู้ร่วมทางนะครับเพื่อนร่วมทางของเราเดือดร้อนไปด้วยนะครับ เราก็อย่าประมาทนะครับ อ่าโอเคครับเนี่ยครับ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนลงเขานะครับ อ่ะ เนี่ยครับ ก่อนจะลงเขานะครับ ถ้าถึงตรงนี้ก็เตรียมชะลอแล้วนะครับ เตรียมชะลอชะลอไปเรื่อยๆนะครับ สวยงามนะครับตรงนี้ ทางลงลาดชันนะครับใช้เกียร์ต่ำนะครับ ถ้าใครลงเร็วนะครับก็ <laughs> ลงเลยนะครับ แต่ผมก็ลงไปเรื่อยๆครับ ครับ ก็ เบรกดีก็ลงไปก่อนนะครับ ผมเขาไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ไม่ประมาทนะครับ ว่าประมาทดีที่สุดครับ โอ้ยิงควันดำเลยวะคันนี้ อ่าช็อปเบรกนะครับ ดู ไม่ประมาทนะครับ ต้องดูลมด้วยนะครับ ลมจักปอนจักปอนนี่คือ ไปครับไป ว่า เขาตรงนี้นะครับแคบนะครับเนี่ยแซงมาอย่างนี้ก็ ไม่ได้นะครับ เขา เส้นทึบในห้ามแซงนะครับเส้น ต้องดูลมนะครับถ้าลมลงผิดปกตินะครับ ไม่ใช่แล้วนะครับ เบรกห่างลมก็ หมดเร็วนะครับ เอาลงแค่สามก็พอนะครับ บางคนก็ว่าลงสี่ลงห้าอย่างเงี้ย มันก็เออ ไงอะ รถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับเบรกพวกเบรกพวกระบบเบรกนะครับ แต่ผมรู้ว่าว่ารถที่ผมขับอ่ะมัน จะลงเกียร์ไหนเกียร์ไหนอย่างเงี้ยครับก็ไม่ประมาทไว้ก่อนนะครับ ดีที่สุดนะครับ อันตรายนะครับเนี่ย มีแต่ เหวนะครับข้างล่างตรงนี้ เหวทั้งนั้นนะ เราใช้ช็อปเบรกช่วยนะครับ เอาลงช้าแต่มั่นใจนะครับ ว่าตัวลูกเราก็ไม่ได้ใหม่นะครับ สาร ตรงนี้เออเขาน่าจะเรียกสารรอห้านะครับ เราก็จะมาถึง ชั้นที่สองนะครับตรงนี้ เป็น โค้งเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้จะไม่ไม่ใช่ทางลงชันนะครับ ก็ใส่สี่ใส่ห้าลงได้จากตรงนี้นะครับ ไม่ชันมาก พอแต่สุดโค้งตรงนี้นะครับ ชั้นที่สองนะครับ เหลือสองกิโลนะครับลงเขาตรงนี้ เราก็เริ่มชะลอรถนะครับ ใส่สามก็ได้ครับใส่สี่ก็ได้ ใส่สี่นะครับ ต้องดูลมด้วยครับลมปอนกี่ปอนอะไรเงี้ย ที่เขาลดทดเกียร์ลงก็คือ ช่วยการยื้อนะครับ ยื้อแรงโน้มถ่วงรถนะครับ ลง แล้วก็ จะช่วยในการที่ ปั๊มลมนะครับ ช่วยปั๊มลมเรา ให้ลมเราปั๊มตลอดนะครับ เพื่อจะไปเบรกนะครับ แคบนะครับเนี่ยเห็นอย่างนี้มันไม่ใช่ว่านี่ครับอันตรายนะครับนี่ เราต้อง เนี่ยตรงนี้นะครับโค้งโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งโค้งตรงเอ่อข้างบนครับ แล้วก็มีจะมีโค้งเอ่อตรงศาลเจ้าพ่อไก่เถื่อนนะครับ ผมว่าน่ากลัวเหมือนกันนะ มันชันครับ ชันแล้วก็เป็นโค้งนะครับหักศอกครับถ้าหนักฝนนี่โอ้ น่ากลัวกว่านี้นะครับ ฝนตกถนนลื่นนี่โอ้ รถเก่าๆนี่เขาก็ไม่ค่อยอยากลงนะครับเขาก็จะจอดก่อนแล้วรอให้ฝนหยุดแล้วเขาค่อยลงนะครับ ครับตรงนี้ก็ จะมีผู้ รับอุบัติเหตุนะครับเยอะมากเลยโค้งนี่แหละครับโค้งสุดท้ายแล้วก็มันจะมีโค้งข้างล่างอีกนะครับ โค้งข้างล่างนี่ก็อันตรายมากเลย ตรงนี้อาจจะชันนะครับชันชันชัน ชันครับชัน อ่านี่ครับ เอาใส่สามนะครับ ผมใส่ผมก็ใส่สามนะครับแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นใส่เท่าไหร่นะครับแต่ ก็อยู่ที่ เรานะครับ ว่ารถเราใส่อันนี้เบรกเรา อยู่พอไหมอะไรไหมนะครับ แต่ก็อยากให้ใส่เกียร์ต่ำลงนะครับ เพราะบางคนก็ ไม่เหมือนกันนะครับ ความคิด ไม่เหมือนกันนะครับประสบการณ์ไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะอย่างนี้นะ ก็อันตรายนะครับโค้งนี้ ถ้าฝนตกนี่โอ้ เข้าโค้งนี่ ต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไป ลงเขาเนี่ยมีแต่อุบัติเหตุนะครับเนี่ยลงตรงนี้ ครับ ดูนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยครับ อ่ะนี่ก็จะจะถึงศาลเจ้าพ่อไก่เถื่อนนะครับ ปกปักรักษาโรงแรมนะครับ เพราะว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ ถ้าคุณประมาทนะครับ อันนี้ก็สุดสุดเอ่อสุดเขาแล้วนะครับ เขาเรียกว่าเขาช่องตะโกนะครับตรงนี้ ก็ พูดถึงว่า ผมก็ลงเกือบทุกวันเลยครับลงเกือบทุกวัน อันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อจุดพักรถหรือเปล่า นะ ค่อยทำจุดพักรถนะครับตรงนี้ นะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ สายบรรทุกเดินทางปลอดภัยแล้วก็ ขับรถก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับช่วงนี้ หน้าฝนนะครับ ก็ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจนะครับทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่มาเม้นต์นะ ก็สวัสดีครับผม เจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ